อย่าไปสนใจโอเคครับวันนี้ก็เป็นรายการฟิล์มนะครับ ก็อดฟิล์มก็อดฟิล์ม
ดังนี่
กูพูดไม่ดังพอเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ดังพอใช่ไหม
ไม่เว้ย
ของดังต้องแบบนี้
อันดังกูจะโดนด่า
แย่ขนาดไหนกันเชียว
เดี๋ยว
เอาละครับเรากลับมาอีกแล้วนะสำหรับ ก็ฟิล์มนะครับ
กลับมาในเกม free fire คนดูไม่มีสักคนก็
Free Fire
ไลฟ์ไปเถอะแก้เบื่ออะไรก็จะเล่นฟาร์ม rank อยู่ดี
Free Fire เกมกระจอกสู้ อาร์ วี ไม่ได้
ล้างหัวมึงจะเล่นเถอะ
พับจีสนุกกว่าเยอะ
เกมนี้คนเด็กเข้าถึงได้ง่ายครับ
เข้าถึงได้ไงว่ามันเกมกากล็อกเป้า
ก็ใช่ไง
เกมล็อกเป้าเกมโง่
มันล็อก มันล็อกเป้าครับแต่ว่าท่านเด็กไม่มีฝีมือในการเล็งหัวฝึกยิงหัวก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ยิงตัวไงโง่
ก็ยิงตัวไงแต่ระดับโหดเขายิงหัวกันแล้ว
มึงยังหา
โอเคครับ จัด แบบหนึ่งคนเดียว
สำหรับใครอยากดูรายการครัวอาหารชาวฟิล์มนะครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ
ตาเมื่อกี้กูชนะหรือว่าแพ้วะ กูจำได้ว่ากูชนะนะเออใช่กูชนะ
สำหรับใครที่อยากดูไอ้ฟิล์มทำอาหารนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ
ไม่รู้ ทำอาหารบ้ามึงอะ
ได้นะผัดมาม่าไงมาม่าต้มไงไข่ดาวไง
รสชาติต้องเยี่ยมมากเลยเนี่ย
กลับไปกินผัดกะเพราไข่ดาวก่อนนะ
บ๊ายบายเพื่อน อย่าลืมดูไลฟ์เดินหลัง
ไม่ได้กูจะดูทุกวันเลยอ่ะ ไอ้หมดจะ stream อะไรนะ Roblox เลย stream เลย
ว่าเดี๋ยวจะ stream เดี๋ยวคนดูขอก่อนว่าจะ stream เกมอะไร
อ้าวมีแนะนำครับผมจะได้เล่นด้วย
วันหน้าครับวันหน้า
จะไม่มีทางเล่นเกม Free Fire หรอก ไอฟิล์มมีประวัติกับสาว
ฮะ คราวหน้าคราวหน้าคราวหน้า
ตั้งแต่พวกทีวีอะไอฟิล์ม ฟิล์ม ที่เราเกมเจ พับจีไง
ไม่เว้ยกูไม่ค่อยกูอยู่ในกลุ่มมันเยอะแต่กูไม่ค่อยคุยกันละเพราะว่ากูกูกูรู้ว่าจีทิ้งว่ะ
อย่างนี้เกิน
ไม่ว่าจำกูเต็ม กูบอกว่าสวยสุดเรื่องเร็ววะ ดูดิโคตรแรกเลย คราวหน้าพี่จะไม่ปรับสวยสุดได้แล้ว มันมันโหดเกินไป ฮ่า โชว์ให้ไก่มันดูหน่อย ใครยังไม่ใครยังใคร เป็นกระตุกนะเพราะผมไลฟ์สดไลฟ์สดนี่มันเป็นกระตุกนะไม่ได้ไม่รู้ น่าจะทำให้เครื่องทำงานหนักเลย เพราะไลฟ์สดได้ไง ผมยอมแบบเล่นไลฟ์สดแหลกๆแล้วก็ไลฟ์สด เล่นเนี่ยผมยอมไลฟ์สดแล้วก็มาเล่นลงแรงเลยนะ แหลกๆนิดหน่อยไม่แหลกนิดหน่อยอะโคตรจะแหลกเลยปกติผมผมปรับสวยสุดเล่นในทุกคน ไม่ได้แหลกไปผมปากกากสุดยอดสุดยอด ปกติ ผมปรับสวยสุดแบบไม่ไลฟ์ไม่ลื่นเลยทุกคนไม่ไม่แหลกนะ อยากใส่คนเวทกุติหน้ามึง เจ็ดเข้าส่งเวทกุติหน้ามึง ยอมจะซื้อมือถือใหม่อยู่แล้ว คนดูไม่มีเจ้าคนอ่ะก็ทำเล่นทำไปทำเล่นๆไปนะครับก็ไม่ได้จริงจังอะไรมาก เพราะว่ามันไม่มีคนดูอยู่ดีอ่ะ เข้าสองวันก็ติหน้ามึง เอ้า ไงวะ โอ้ วันนี้มันมีของได้ยังไงอะ เตียนเกินครับเตียนเกิน ฮ่าแพ้แล้วอะ อืมบวก เออครั้งนี้ตกครับตกแล้วอะ เพราะมันแหลกเลยเป็นเพราะผมมันไม่มี ปืนผมมันดีดเกิน นี่ผมก็ได้ท่าเนี้ยท่าท่าถือถ้วยรางวัลนะนี่ไงเห็นวะนี่ไง ดูทุกคนดูปัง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 โชว์ถ้วย ซึ่ง เนี่ยโคตรเท่ทุกคนดูดิ โคตร
Chegou a hora, solta o som.
หาเกียนคนดีกว่ามา ใส่เกียร์ทั้งที แล้วก็เราก็กด เปิดในห้อง ใส่ไป เหยียบเข้าสองวัดกูเตะท่าหนึ่ง โล อืม ครับสวัสดี สวัสดีครับเปิดไมค์นะครับเปิดไมค์หน่อย ฮัลโหลครับ เปิดไมค์หน่อย สองซีซั่น เห็นว่าคนมันอะไรไหมใส่เราใส่เกียร์ทั้งที ดีครับ เจอทุกคนง่วหมา เอ่อเล่นไหมครับเล่นไหมครับ เอ้าเงียบหมดทุกคนเลยวะ อ้าว เชิญคุณงวดต่อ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  สวัสดีครับ ได้ใครเนี่ย อืม ไม่ได้เล่นนานเลยว่ะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าว่าเป็นชื่อ ฟิล์มฟิล์มแม่งโคตรเน่า ไม่จานบูดโคตรเท่ ฟิล์มจ๊อกเกิน อืม เปิดไมค์นะครับใครไม่ได้เปิดไมค์หน่อย ไม่มีใครเปิดไมค์เลยว่ะ เสียงเลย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  เสียงเลยเสียงเลย